โอเค ตอนนี้พลอยอยู่ที่โรบินสันสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็มีหลายคนนะคะที่ถามเข้ามานะคะ ว่าร้านกุนซือคาสปานะคะ ศูนย์เคลือบแก้ว ติดฟิล์มกันรอยเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้พลอยจะขับรถพาทุกคนไป เราเริ่มจากโรบินสันสุพรรณบุรีก่อนเลยนะคะ เราไปกันเลย พอเราออกจากโรบินสันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นไปอีกฝั่งถนนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะตรงไปทางอำเภอบางปะมานั่นเองค่ะ อ่า พอเรากลับรถแล้วนะคะ เราก็จะตรงไปทางบางปะมานะคะ เส้นที่เราจะไปกรุงเทพนั่นเองค่ะ โอเค ข้างหน้านะคะก็จะถึงแล้วนะคะ อำเภอบางปะมานะคะ จะอยู่ห่างจากโรบินสันเนี่ยประมาณสัก สิบ กิโลได้นะคะ ขับรถไม่ถึง สิบ นาทีนะคะ ก็ถึงแล้ว ด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนสูงสุมานพดุงวิทย์นั่นเอง เราจะต้องขับผ่านโรงเรียนสูงสุมานก่อนนะคะ แล้วก็ตรงไปอีกสักนิดนึงนะคะ พอตรงมาเนี่ยจนถึงโรงพยาบาลบางปะมานะคะ ทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ สีเขียวๆนี่เลย อ่า เราก็ตรงไปอีกจนเจอยูเทิร์นด้านหน้า แล้วเราก็จะยูเทิร์นกัน จะอยู่ตรงข้ามกับร้านแม่ทองคำปลาเผาเลยนะคะ จะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดเลย ปลาเผาน้ำจิ้มสี่อย่างนะคะ รสเด็ดมาก ใครไม่มาสุพรรณแล้วไม่ลองนี่ถือว่าพลาดมากนะคะ อ่า พอถึงยูเทิร์นปุ๊บเราก็ชิดขวายูเทิร์นเลยนะคะ ยูเทิร์นตรงนี้รถจะเร็วนิดนึงนะคะ ก็รอรถนิดนึง เพราะว่ารถลงมาจากสะพานนะคะ ก็จะเหยียบกันอย่างเดียวเลย อ่า พอยูเทิร์นปุ๊บ แล้วเราก็ชิดซ้ายเลยค่ะ ชิดซ้ายเลยปุ๊บ อ่า ถึงแล้ว ร้านดูแลรถของสุพรรณบุรีที่นี่เลยนะคะ กุนซือคาสปา นี่ ป้ายใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ ร้านกุนซือคาสปา เดี๋ยวเราเดินชมกันก่อนเลยนะคะ นี่ นะคะ ด้านใน ที่นี่นะคะมีตั้งแต่ล้างรถเคลือบสีนะคะ ขัดฟื้นฟูบำรุงสีรถ เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกติดฟิล์มใสกันรอย ฟิล์มกรองแสง อุปกรณ์ตกแต่งรถต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ารถนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า ฝากระโปรงไฟฟ้า แล้วก็สำหรับรถ อี วี ตอนนี้นะคะ อยากจะใส่อุปกรณ์เสริมใดๆนะคะ ก็มาที่ร้านกุนซือคาร์สปาได้เลยค่ะ หน้าร้านกว้างขวางมาก แล้วก็มีพนักงานนะคะ คอยให้บริการครบทุกจุดเลยสำหรับใครที่สนใจ ฝากด้วยนะคะ ร้านกุนซือคาร์สปาสุพรรณบุรีค่ะ